สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา G-Shock Chinese New Year Limited Edition ในรหัส MTG-B3000CXD-9ADR เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นนาฬิกาที่ทำออกมาเพื่อฉลองตรุษจีนในปี 2567 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นปีมังกรทองนั่นเองนะ ก็เลยทำออกมาเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่า Golden Armor Divine Dragon นะครับ ก็ออกเป็นคอนเซปต์มังกรทองเลย ซึ่งก็เรียกว่าพิเศษมาตั้งแต่กล่องเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะ คือแน่นอนนะครับว่ามังกรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมงคลทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่แบบมีอำนาจบารมีสูงสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการนำเอาองค์ประกอบต่างๆของมังกรทองเนี่ยมาทำอยู่บนทั้งกล่องทั้งตัวนาฬิกาได้แบบค่อนข้างน่าสนใจนะ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็มีโลโก้ลายมังกรก็ถือว่าสวยมากๆนะ เปิดมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้อีกนะครับ สีดำๆนะ แล้วก็มีโลโก้เหมือนกันนะครับ เป็นลายมังกรทองแบบนี้ มี G-Shock อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมีโลโก้มาอีกจุดหนึ่งนะครับ เรียกว่าให้โลโก้มาเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีทองล้อธีมกันมาด้วย ส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล่องที่ไว้เก็บคู่มือ manual การใช้งานของเรือนนี้นะครับ ก็เอาออกมาอ่านกันได้นะ เล่มก็แบบหนาๆหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเรือนนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เรากลับมาดูที่ตัวดีไซน์ของนาฬิกากันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าแบบมาแนวมังกรมาแนวเกล็ดแบบเท่มากๆเลย ซึ่งเรือนนี้เขาก็เรียกว่ามีการใช้ดีไซน์แบบเกล็ดมังกรเนี่ยทุกส่วนที่เป็นสีทองเลยนะครับ เวลาเรามองจากด้านบนนะ จุดไหนที่แบบมันเป็นตัวโลหะสีทองเนี่ยเขาก็จะแบบมีการสแตมป์ลายเกล็ดลงไปนะครับ ซึ่งลายเกล็ดเนี่ยเวลาเราลูบๆอ่ะมันจะรู้สึกถึงแบบความเป็น texture นิดนึงด้วยนะครับ คือลายอ่ะมันเป็นการยิงเลเซอร์ลงไปแหละ มันไม่ได้แบบเป็นการแกะสลักอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็จะแบบสากๆนิดนึงอ่ะแบบไม่ได้เรียบมาก ก็ทำให้แบบมันมีมิติประมาณนึงด้วยนะ แม้แต่ส่วนที่มันเป็นคำว่า G-Shock อะไรแบบนี้มันก็จะมีการเล่นลายพาดผ่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ลายแบบทั่วเต็มพื้นที่เลย ก็เท่มากๆ มองใกล้ๆก็จะเห็น detail ประมาณแบบนี้นะครับ เนี่ยลองดูนะ คือแบบลายดูเป็นเกล็ดมังกรสวยงามสุดๆนะครับ แล้วก็ส่วนของฝาหลังเนี่ยเขาก็จะมีการใช้สัญลักษณ์มังกรแบบเดียวกับบนตัวกล่องนะครับ ก็มาอยู่ตรงฝาหลังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีการใช้ลวดลายมังกรเนี่ยที่เป็นลายเกล็ดเนี่ยลงไปจนถึงหน้าปัดด้านในด้วยนะ เราก็จะเห็นว่าแบบมันมีการเล่นเป็นริ้วๆนะครับ สีแบบเทาๆ sunburst แล้วก็มีเกล็ดมังกรวิ่งไปก็ต่อเนื่องไปกับตัวหน้าปัดเลย ซึ่งตัวเกล็ดเนี่ยภาพรวมมันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าในการใส่ใช้งานจริงอ่ะผมลองดูละมันโอเคนะ มันไม่ได้แบบเด่นมากเกินไปจนรู้สึกว่าแบบเราเห็นเป็นลายอะไรชัดเจนมาก ทีแรกผมเห็นรูปเลยเนี่ยผมก็แอบกังวลเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันจะดูมังกรเกินไปหรือเปล่านะครับ มันจะดูแบบเป็นลายแบบเป็นเกล็ดเยอะแยะมากมายจนนาฬิกามันดูแบบเป็นลายริ้วๆแบบชัดเจนเกิน แต่จริงๆเนี่ยถือว่าผมว่ากำลังโอเคเลยนะครับ คือบางมุมอ่ะมันก็จะเห็นเป็นลายที่แบบไม่ได้ชัดมากนะครับ เห็นแสงตกกระทบก็เป็นสีทองสว่างขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดบางมุมมันเจอแบบแสงตกกระทบลงมาแล้วแบบมันมืดๆหน่อยก็จะอาจจะเห็นลายชัดขึ้น ซึ่งก็ กำลังลงตัวดีนะ ไม่ได้เป็นลายที่เยอะเกินไปนะครับ ผมว่าเขา balance มาได้กำลังดีเลย ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับต้องบอกว่าทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมอาจจะไปแค่แบบคร่าวๆนะครับ เอาแค่ฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะ ส่วนใครที่อยากจะใช้งานแบบเชิงลึกเนี่ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่าน manual ได้ในเล่มเมื่อกี้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปอ่านผ่านแอปก็ได้นะ เพราะว่าเรือนนี้มันเป็นตระกูล MTG นะครับ มันสามารถเชื่อมต่อแอป Casio Watch ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอเชื่อมต่อเสร็จปั๊บเนี่ย จริงๆ เพื่อนๆ สามารถตั้งค่าผ่านแอป Casio Watch ได้เลย หรือว่าจะไปอ่าน manual ในนั้นก็ได้ เพื่อที่จะมาตั้งค่าผ่านตัวนาฬิกาอีกทีหนึ่งเองอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันคร่าวๆว่าเรือนนี้ทำอะไรได้บ้างนะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าปัดเนี่ยมันจะมีเข็มหนึ่งที่เอาไว้ชี้ตำแหน่งต่างๆ ที่แบบมันเป็นฟังก์ชันของนาฬิกานะครับ ก็คือเข็มด้านซ้ายนี่เอง คือปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเข็มที่เอาไว้ชี้ว่าตอนนี้เป็นวันอะไรนะครับ อย่างอันนี้ก็แบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับประมาณแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาเราจะเริ่มใช้งานโหมดต่างๆเนี่ยไอ้ตัวเข็มเนี่ยมันก็จะวิ่งไปชี้ตรงโหมดด้านขวาตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวอักษรอยู่ ST เนี่ยก็เป็น stop watch นะครับ TA ก็เป็น countdown timer AL ก็เป็น alarm clock นะครับ ก็โหมดหลักๆจะมีแค่ 3 โหมดนี้ ซึ่งเดี๋ยวมากดให้ดูนะ ส่วนหน้าปัดด้านล่างตรงนี้เนี่ย อันนี้มันเป็นนาฬิกาที่เอาไว้บอก time zone อื่นๆนะครับ ก็คือเรือนนี้สามารถอ่าน time zone ได้ 2 ค่าเลย เวลาเอาไปเที่ยวก็สามารถตั้งค่าได้ว่าอันนึงเป็นเวลาประเทศไทย อันนึงเป็นเวลาต่างประเทศที่เราไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเข็มด้านขวาเนี่ยก็เป็นเข็มที่บอกเวลาในหลัก 24 ชั่วโมงนะ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มีช่องวันที่อยู่ด้านล่างขวาตรงนี้ด้วย โดยที่จริงๆเรือนนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถในการตั้งเวลาอัตโนมัติด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องไปอยู่ในประเทศที่มันมีเสาสำหรับการตั้งเวลานะครับ ซึ่งแบบมันจะอยู่ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา หรือว่าญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ดังนั้นในไทยเนี่ยอาจจะยังใช้งานฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะ ก็เสียดายเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้เรือนนี้ในฝั่งที่มันมีเสานะ เรียกว่าทุกวันนะมันจะตั้ง auto เลย ซึ่งมันก็จะทำให้นาฬิกาเรือนนี้เดินตรงมากๆนะครับ แทบไม่ต้องมายุ่งเรื่องการตั้งค่าเลยนะครับ ก็จะเป็นเวลา local time ให้เลย อ่ะ เรามาดูปุ่มต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับ ปุ่มหลักๆที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะมีปุ่มด้านขวาบนตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดไฟนะครับ พอกดปั๊บเนี่ยจะมีไฟขึ้นมาจากด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเห็นมาแวบๆ ซึ่งก็ทำให้อ่านค่าได้โอเคนะ สว่างขึ้นมาชัดเจนดี แล้วก็ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มที่พอกดปั๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาบอกเรานะครับ ว่าตอนนี้พลังงานมันเหลือเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับในการชาร์จเข้าไปในเรือนนี้นะ เพราะว่าเรือนนี้เป็นโซล่าด้วยนะครับ ซึ่งพอมันชี้อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะวิ่งกลับไปตำแหน่งเดิมที่มันเคยอยู่นะครับ ก็อย่างเงี้ยกลับไปชี้วันที่ตามปกติอะไรแบบนี้ แล้วก็ปุ่มหลักๆที่เราจะใช้งานโหมดต่างๆเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มซ้ายล่างนะ โดยที่พอเรากดหนึ่งทีปั๊บเนี่ยสังเกตดูว่าเข็มตรงนี้นะมันจะวิ่งไปที่ ST อันนี้คือ stop watch ในการจับเวลานะครับ ก็สามารถกดจับเวลาที่ปุ่มขวาบนได้เลย อันนี้คล้ายๆกับนาฬิกา chronograph นะ มันก็จะจับเวลาไปแบบนี้นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็จับเวลากันไปนะครับ กดทีนึงก็หยุด กดด้านล่างตรงนี้ก็เป็นการ reset นะครับ อันนี้จับเวลา ส่วน countdown timer ก็นะครับ กดจับเวลาเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็จะเป็นการถอยหลัง countdown timer ไปละนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันที่แบบจริงๆ หลายๆคนคนเล่น G-Shock น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันมาอยู่ในรูปแบบเข็มนั่นเองนะครับ ก็แตกต่างกับตัวปกติที่มันอาจจะเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Alarm Clock นะครับ กดมาปั๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับ เป็น AL นะ เป็นนาฬิกาปลุก ซึ่งนาฬิกาปลุกเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งการตั้งค่านาฬิกาปลุกเนี่ยเราก็สามารถหมุนเม็ดมะยมออกมานะ แล้วก็ดึงออกมาทีนึง แล้วก็ทำการหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยเพื่อตั้งค่านาฬิกาปลุกได้เลยว่า เราจะให้มันตั้งปลุกกี่โมงนะครับ คือจากเดิมที่มันเป็นเข็ม world time อ่ะมันก็จะกลายเป็นนาฬิกาปลุกละนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดการใช้งานนาฬิกาปลุกอย่างเงี้ย หมุนขึ้นหมุนลงเข็มมันก็วิ่งไปวิ่งมา พอตั้งนาฬิกาปลุกเสร็จปั๊บก็เกลียวกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดจะเปิดปิดนาฬิกาปลุกเนี่ยก็ถ้าเกิดยังอยู่ในโหมดนาฬิกาปลุกอยู่นะ กดที่ปุ่มขวาล่างเนี่ยมันก็จะเป็นการ on off ว่าเราจะปิดนาฬิกาปลุก เราจะเปิดก็กดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ฟังก์ชันง่ายๆของนาฬิกาปลุกนะ ส่วนถ้าเกิดใครที่อยากตั้งค่า world time นะครับ ก็สามารถไปที่โหมดการดูเวลาปกติก่อนนะครับ อย่างนี้นะ ให้เข็มมันกลับมาในการชี้วันที่ก่อน แล้วก็หมุนเม็ดมะยมออกมา แล้วก็ดึงมาทีนึง ตอนนี้มันจะเป็นการตั้งค่าเวลาด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่า time zone ได้ ซึ่งการตั้งค่า time zone เนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่เราต้องตั้งค่าจากเข็มวินาทีนะครับ อธิบายง่ายๆเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งที่มันเป็น 12 นาฬิกาเนี่ย อันนี้คือ time zone แบบ 0 และแบบเราอยากจะตั้งค่าให้ time zone ของตัวเนี้ยมันเป็น GMT บวก1เราก็หมุนเข็มวิมาตรงเนี้ยขึ้นทีหนึ่งให้มันเป็น 1 วินาที อันเนี้ยคือ GMT บวก1หรือว่าจะเป็น GMT บวก2ก็ขยับมาแบบนี้นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการตั้งค่านาฬิกาตรงเนี้ยให้มันเป็น GMT บวก2แล้วง่ายๆประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็น GMT บวก7เวลาประเทศไทยเพื่อนๆก็ต้องหมุนมาตรง 7 วินะครับอันนี้นะ อันนี้ 5 6 7 ตอนนี้ด้านล่างก็จะเป็น GMT บวก7แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า world time ง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะตั้งค่าเวลาจริงๆของเรือนนี้นะ ตั้งค่าเข็มใหญ่เนี่ย ก็ให้ดึงเม็ดมะยมออกมาอีกทีนึงจนสุดนะครับ ขยักที่ 2 แล้วก็ทำการหมุนตั้งค่า time zone เหมือนกันนะครับ ว่าจะเอา time zone ไหน ซึ่งอย่างอันเนี้ยผมก็ตั้งค่าเป็น GMT บวก7ทั้งคู่ มันก็จะแสดงเป็นเวลาเดียวกันทั้งเข็มใหญ่แล้วก็เข็มเล็กเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาละเอียดไปอ่านคู่มือได้นะครับ คู่มืออธิบายไว้ดีมากๆนะ อันนี้ศึกษาแป๊บเดียวก็เป็นแล้วนะครับ รายละเอียดฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาด case size วัดซะหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างจะใหญ่โตตามภาษา G-Shock นะ ออกมาประมาณ 50 มิลปลายๆนะ ความหนาอยู่ที่ 12.1 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60.5 มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักชั่งออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 109 กรัมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเบาใช้ได้เลยนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องยกความดีความชอบให้กับโครงสร้างที่มันเป็นคาร์บอนนะ เพราะว่ามันก็จะทำให้ตัวโครงเนี่ยมันไม่ได้แบบมีส่วนที่มันเป็นโลหะเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้มันใส่สบายมากขึ้นเยอะเลย โดยที่เรือนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่บางที่สุดในกลุ่มตระกูล MTG แล้วนะครับ แล้วก็ได้ความแข็งแรงของคาร์บอนมาด้วยนะ อันนี้ก็เลยแบบทำให้ความเบาเนี่ยมันเบากว่าที่คิดเยอะนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยก็มีการเล่นลายที่แบบมันมี texture ต่อเนื่องมากับตัวข้อกลางสีทองๆมาแบบนี้นะ ซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะแบบมีดีไซน์ที่มีการใช้ องค์ประกอบต่างๆนานานะครับ มีชิ้นส่วนมาแบบประกอบกันเยอะอะคือแบบดูลุยดู Sport ดูแบบแข็งแรงมากๆตามสไตล์ G-Shock อยู่แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น buckle ที่มีลายเกล็ดมังกรมาด้วยเหมือนกันนะ ก็เท่ดี อ่ะ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับเรือนนี้นะครับ แน่นอนว่าตอนที่ผมเห็นเนี่ย ผมไม่คิดว่าผมจะใส่ได้นะ เพราะว่าแบบมันดูใหญ่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะ เวลามันอยู่บนข้อมือผมปั๊บเนี่ย เฮ้ย มันใส่ได้เฉยเลยนะเพื่อนๆ คือแบบเป็นอะไรที่ผมงงมากๆเลยนะ คือทีแรกผมก็ทำใจไปแล้วว่า เฮ้ย มันไม่น่าจะได้นะครับ ยังไงมันก็จะดูแบบ oversize แล้วก็ดูแบบกางเละเทะแน่นอน แต่อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้านข้างนะ มันแทบไม่มีช่องว่างเหลืออยู่เลยนะครับสำหรับข้อมือผมนะครับ คือเขาทำ fitting มาได้ดีมากเลย เพราะว่าสายเขาเนี่ยมันหักลงมาได้ตรงๆเลย ไอ้ตรงจอยตรงเนี้ยที่มันเชื่อมต่อระหว่างสายกับตัวเรือนอ่ะ มันทำมาได้แบบเคลื่อนไหวได้เยอะนะครับ มันก็เลยแบบใส่กับคนข้อมือเล็กๆได้สบายมากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอใส่ปั๊บเนี่ยมันก็ดูแบบโส Sport เท่มากๆนะ ความเป็นสีทองสีดำเนี่ย คือใส่ปั๊บนี่คนทักกันเยอะเหมือนกันนะสำหรับเรือนนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องคู่สีเนี่ยมันก็เท่อยู่แล้ว แล้วก็เวลามองใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นพวกลวดลายมังกรแบบที่มันเป็นลายแห่งความมีอำนาจ ลายแห่งความแข็งแรง แล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูหรูหราดูมี detail มากขึ้นด้วยนะครับ เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนที่แบบเป็นแฟน G-Shock อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ต้องการ story อะไรต่างๆนานาที่แบบมันเสริมดวงเสริมความเป็นปีมังกรหน่อย เรือนเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ได้ไม่ยากเลยนะครับ เรียกว่าแบบมีครบเลยทั้งเรื่องฟังก์ชัน เรื่องหน้าตา แล้วก็เรื่อง story ที่มันมากับเรือนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะในการใส่ใช้งานจริงอ่ะมันแบบไม่ได้เด่นมากอ่ะคืออย่างระยะปกติอย่างเงี้ยเวลาเรามองมันก็จะแบบเป็นทองทองดำๆที่มันดูแบบมี texture บางๆนะครับไม่ได้ชัดมาก แต่มองใกล้ๆเนี่ยก็จะเริ่มชัดขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนบางมุมเนี่ย texture มันก็จะอ่อนบ้างเข้มบ้างแล้วแต่มุมกันไปนะ ก็ดูเพลินดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ยากกว่าพวกที่มันเป็นเรือนดำทองล้วนเท่าไหร่นะครับ ผมว่าพอๆกันเลยนะครับ ก็มีความ Sport มีความลุย แล้วก็แฝงความหรูหราไปด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาป้ายของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ ก็สามารถซื้อได้แล้วที่ช็อปของ G-Shock ทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ